ไหนๆก็ทำรีวิวบนเครื่อง PS4 ไปบ้างแล้ว ผมจะพลาดเกม Exclusive ของเครื่องนี้ไปก็ยังไงอยู่ ถ้างั้นแล้วก็ขอเชิญพบกับ The Order 1886 Video Review The Order 1886 จะวางเรื่องราวอยู่ในกรุงลอนดอน โดยเป็นการตีความใหม่ของกลุ่มอัศวินโต๊ะกลม ให้เป็นกลุ่มอัศวินที่มีวิทยาการล้ำเกินยุคสมัย พร้อมพ่วงด้วยพลังจากของเหลวสีดำที่ผุดขึ้นมาจากจอกศักดิ์สิทธิ์ โดยมันจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และยืดอายุขัยของผู้ที่ดื่มมันเข้าไป โดยในอดีต พวกเขาได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีในการล่าล้างมนุษย์หมาป่าให้หมดไปจากแผ่นดิน แต่ในช่วงเวลาปัจจุบัน พวกเขาต้องต่อสู้กับกลุ่มกบฏโค่นอำนาจ ที่ก่อสงครามไปทั่วทุกมุมเมือง แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่า คือการที่พวกเขาได้พบกับมนุษย์หมาป่าอีกครั้งหนึ่ง ที่มันปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะอาวุธลับของฝ่ายกบฏ เหล่าอัศวิน The Order จึงต้องหาทางยับยั้งกลุ่มกบฏ ก่อนที่มนุษย์หมาป่าจะขึ้นมายึดกรุงลอนดอน ด้วยการตีความใหม่ของกลุ่มอัศวินในประวัติศาสตร์นับว่าเป็นจุดที่ The Order ได้ยกมาเพิ่มความน่าสนใจได้อยู่บ้าง แต่ถ้าว่าคุณเคยเล่นเกมหรือดูหนังสไตล์องค์กรพิทักษ์โลก คุณก็จะเดาเรื่องราวของเกมนี้ได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยทีเดียว เพราะการดำเนินเรื่องของ The Order จะตรงตามสูตรของหนังแนวนี้ชนิดที่ว่าเป๊ะทุกฉาก แถมยังไม่พอ ในส่วนสรุปของเรื่องราวสุดท้าย มันก็เล่นตัดจบเอาซะดื้อๆ ทิ้งอีกหลายปัญหาไว้ให้กับภาคต่อ หรือไม่ก็ ดี แอล ซี และไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม ผมก็ไม่ขอตามมันต่ออีกแล้วอะ โดยการจำลองกรุงลอนดอนในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ผสมเข้ากับการบุกเบิกเทคโนโลยีที่ล้ำเกินยุค มันก็ทำให้พื้นหลังของเกมดูมีเอกลักษณ์ บรรดาอาวุธและอุปกรณ์จะถูกผสานรวมกันอย่างลงตัวด้วยรูปแบบของงานช่างในยุคเก่า กับเทคโนโลยีในรูปแบบใหม่ และทุกๆฉากของเกม มันก็ได้ถูกตกแต่งรายละเอียดอย่างงดงาม แม้จะเป็นฉากพื้นที่เป็นบ้าน แต่มันก็ยังเต็มไปด้วยความประณีตในการเก็บรายละเอียดในทุกจุด เรียกว่าเป็นการโชว์พาวของฝ่ายศิลป์เกมนี้เลยก็ว่าได้ แต่ว่า
Nom de Dieu! Who built this fucking town? Dead ends everywhere!
Yeah, you tell me bro มันก็เป็นการออกแบบฉากที่ตกยุคสุดๆ ในระหว่างการผจญภัย เราจะไม่ได้เจอฉากในรูปแบบอื่นๆเลย นอกจากความเป็นเส้นตรงสุดขีด แถมคอนเซปต์ในการออกแบบก็จะซ้ำไปซ้ำมาจนจบเกม ที่ก็ไม่มีอะไรนอกจากการหลบยิงกันหลังที่กำบัง และในบางทีมันก็จะปล่อยให้เราต่อสู้กับศัตรูที่แห่มาเยอะเกินเหตุ ทำให้เราต้องมานั่งยิงกันอยู่ในที่เดิมจนนานเกินไป และก็ไม่น่าแปลกใจเลย ที่ในช่วงถัดไปมันก็จะเป็นการทำแบบเดียวกันเหมือนเดิม บ่งบอกให้รู้เลยว่าทางทีมงานขาดความคิดสร้างสรรค์กันขนาดไหน และในการนำเสนอเรื่องราวฉากต่อฉาก เราก็แทบจะไม่รู้สึกว่าเราได้เป็นคนเล่นเอง เพราะเกมจะทำการตัดเข้าฉาก cutscene บ่อยมาก ขณะที่ว่าในบาง chapter จะเป็นการดูฉาก cutscene จนจบเลยก็มี ตามมาด้วยการกดปุ่ม Quick Time Event ที่เยอะเกินไป ซึ่งนี่ก็คือ loop ที่เราจะได้วนไปวนมา คือการยิงกัน แล้วก็ตัดเข้าฉาก cutscene ตามด้วยการกด Quick Time Event แล้วก็กลับมายิงกัน เข้าฉาก cutscene Quick Time Event ยิงกัน cutscene Quick Time Event ยิงกัน cutscene Quick Time Event ยิงกัน cutscene Quick Time Event วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าทางทีมผู้สร้างไม่ได้เรียนรู้อะไรจากวงการเกมเลยหรือไง ว่านี่คือสูตรสำเร็จที่พาให้เกมล่มจมกันมาเท่าไหร่แล้ว
You liar!
และต่อฝาโลงกันอีกหนึ่งดอก กับการที่ตัวเกมนั้นมีความยาวเพียง ห้า ชั่วโมงเท่านั้น แถมไม่มีโหมด multiplayer หรืออะไรอย่างอื่นมาเสริมในการเล่นเลย เพราะงั้นเรื่องคุณค่าที่จะให้ย้อนกลับมาเล่นใหม่ก็ลืมกันไปได้เลย มาถึงตรงนี้ก็แทบจะไม่ต้องบอกกันแล้ว ว่าเกมการเล่นของ The Order จะเป็นแนวไหน หลักๆเลย มันก็คือเกม Third Person Shooter ที่ผสมลูกเล่นในการ Stealth เข้ามาในบางฉาก โดยฉากยิงกันของ The Order ก็นับว่าดุเดือดสะใจใช้ได้ ด้วยอาวุธแต่ละชนิดที่ดีไซน์มาเพื่อความสะใจล้วนๆ รวมทั้งระบบ Black Light ที่คล้ายกับพลัง Dead Eye ใน Red Dead Redemption เพื่อให้เราชะลอเวลาควงปืนยิงแบบเท่ระเบิด ก็ช่วยเพิ่มความสะใจได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ เออให้ตายสิผมหาข้อดีอย่างอื่นให้ไม่ได้แล้วอะ เพราะว่าเกมการเล่นของ The Order จะมีแต่ความเป็นเส้นตรง ที่เราจะไม่มีตัวเลือกในการเล่นเองสักอย่าง เช่นในฉากที่เราน่าจะเลือกเล่นแบบ stealth ได้ ตัวเกมก็ใช้วิธีการบังคับผู้เล่นด้วยการ
What in... Intruders! Alert Hastings guard detail!
คือแค่เราไปเจออาวุธวางตรงไหนก็รู้แล้วว่าต้องยิงกัน และในการเล่นแบบ stealth ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราต้องกด Quick Time Event ในการลอบสังหาร แล้วก็ตอกย้ำความมักง่ายของผู้สร้าง ด้วยการใช้มุกต่อสู้เดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ที่ก็ไม่พ้นต้องมี Quick Time Event เข้ามาเกี่ยวทุกที ด้วยความเป็นเส้นตรงที่น่าเบื่อซ้ำซาก ผมก็คงพอจะรับได้อยู่ ถ้าว่าเกมนี้เป็นเกมยิงตามตู้หยอดเหรียญ ไม่ใช่เกม Big Title ที่ลงให้กับเครื่อง PS4 แม่เจ้าไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้ววะ ในที่สุดก็มาถึงจุดที่ดีของเกมนี้สักทีสำหรับแฟนๆ เครื่อง PlayStation เราลองมาย้อนเวลากลับไปในงาน อี ทรี ปี สองพันห้า ที่เครื่อง PS4 ได้โชว์ภาพยนตร์ตัวอย่างของเกม Killzone ว่าเกมของพวกเขาจะสวยเหมือนกับเล่นอยู่บน ซี จี แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่หนังตัวอย่างหลอกๆ เพราะภาพเกมจริงที่ออกมา มันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น เพราะว่า Sony ดันโม้เรื่องพลังของ PS4 ไว้เยอะเกินเหตุนั่นเอง ที่ผมย้อนไปไกลขนาดนั้นก็เพราะว่าผมอยากจะเอามาเปรียบเทียบกันด้วยพลังของ Graphic Engine ที่ถูกสร้างขึ้นบน PS4 โดยเฉพาะ การเล่นเกมในแบบที่สวยเหมือนภาพยนตร์ ซี จี ในตอนนี้ PS4 ก็ทำให้มันเป็นจริงได้แล้ว และแม้ว่ามันจะไม่ได้วิ่งที่ frame rate หกสิบ แต่ในระดับการล็อกที่ สามสิบ frame rate มันก็ไม่มีอาการ frame rate ตกให้เราเห็น ต่อให้ฉากในเกมจะตูมตามวายป่วงขนาดไหนก็ตาม แต่จะเป็นปัญหาในการ Optimize ตัวเกม The Order จะได้ทำการล็อกภาพมาในแบบขอบดำ Widescreen เพราะว่าจริงๆ แล้วตัวเกมไม่ได้วิ่งเต็มที่ความละเอียด Full เอช ดี แต่มันถูกใส่ขอบดำเพื่อให้สเกลภาพดูเต็มจอ แม้มันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เกมเล่นได้อย่างลื่นไหล แต่เกมแนว shooting ที่โดนจำกัดภาพ ก็อาจจะสร้างความอึดอัดให้กับผู้เล่นบางคนได้อยู่บ้าง แม้ว่าภาพและเสียงจะอลังการสุดขีด แต่ The Order 1886 ก็ล้มเหลวในทุกๆด้าน ด้วยความขาดคอนเทนต์ในตัวเกมอย่างหนัก และความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งใหม่ๆ ก็ทำให้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือเกมระดับ Exclusive ที่ลงให้กับเครื่อง PS4 แล้วก็อยากจะหยิบมันมาเขวี้ยงข้ามบ้านซะเหลือเกิน